จีอนารันรัตน์ โศกเศร้าสูญเสียเพื่อนจากโควิด สิบเก้า ลดลงผิวไปก่อน เมียตามที่ ไปก่อนเมียตามที่หลัง ต้องขอแสดงความเสียใจกับปาริปาจีอาจารย์รัตน์ที่เมื่อไม่นานนี้ออกมาโพสต์ถึงการจากไปของเพื่อนและในครอบครัวที่เสียชีวิตจากโรคไวรัสอันดังกล่าว โดยโดยเศร้าชีวิตทั้งเพื่อนตนเองและทั้งสามีของเพื่อนไปอย่าง น่าใจหาย สาเหตุที่จากลูกชายเพื่อนสนิท นำจาก ทำงานจะทำงานและแพร่เชื้อ แพร่เชื้อให้กับพ่อแม่จนสุดท้ายต้องเสียชีวิต วันพรุ่งนี้เพื่อนขึ้นจากไปตอนเจ็ดโมงสิบเก้าโมงก็มาประประพัดจิตจอมอยู่ที่โรงพยาบาลไม่มีใครได้